ให้น้องเขาไปเข้าช่องตรวจนะครับ
ดีสถานหนึ่ง โอเคเรียบร้อย
โอเคปะเรียบร้อย เป็นตาเป็นตาขาออก
ครับ
นะออกไปแล้วแต่ว่าวีซ่าตัวเนี้ยยังไม่ได้ใช้นะ
ครับ
จะใช้อีกทีตอนที่เดินทางเข้ามา
ครับ
นะแล้วเขาจะตีตายุดยุดว่าใช้แล้ว
ครับ
ก็จะให้ระยะเวลาเท่าเดิมก็คือตัวนี้ตัวที่ว่าวันที่สิบสามเดือนสองปีสองพันยี่สิบห้าพอเข้าใจไหม
ครับ ครับ
อ่ะนี่แหละก็คือขั้นตอนของการทำวีซ่าตัวนี้คือหลายคนบอกว่ามีตัวเนี้ยแล้วมันไม่พอไงไปกลับบ้านต้องมีตัวนี้ เข้าใจเนาะ
แล้วไอ้ที่แบบที่เขาปั๊มเมื่อกี้แบบ
เนี่ย
เมื่อกี้ตรงไหนครับ
ไหน แบบไหนที่ตอบเมื่อกี้ก็วันที่ยี่สิบคือเดินทางออกวันนี้เห็น depart เติม อี ดี
ครับ
เดินทางออกไปแล้วเป็นอดีตไปแล้ว
ครับ
ที่เหลือก็ถ้ากลับเข้ามาตอนขาเข้าเดี๋ยวเขาจะตีขาเข้าให้แล้วก็ให้ระยะเวลาเท่าเดิม เขาเรียกว่าวีซ่ารักษาสิทธิ์นะ โอเค วันนี้เป็นแรงงานชาวกัมพูชานะที่จะกลับบ้านแล้วก็ มีวีซ่าตัวเนี้ย non แอล เอ ได้รับอนุญาตถึงวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านะเขาจะกลับบ้านก็ต้องมาทำวีซ่าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าวีซ่ารักษาสิทธิ์หรือ Non-re entry visa ตัวนี้นะครับก็ระยะเวลาจะเท่ากันก็คือตัวเนี้ย สิบสาม กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้า ตัวเดียวกับตัวนี้นะครับตัวเดียวกันเลย one person single entry ก็ถือว่าได้วีซ่าเรียบร้อยแล้วครับจะมีคู่กันนะครับถ้าจะมีตัวนี้ตัวเดียวกลับบ้านถ้าเจ้าที่เขาประทับตาอนุญาตออกไปก็จะไม่สามารถจะกลับเข้ามาทำงานได้อีกครับถือว่าออกไปเลยแต่ถ้ามีตัวนี้ก็เขาเรียกว่ารักษาสิทธิ์เพื่อทำงานต่อไป ครับอย่างเล่มนี้นะครับของน้องคนนี้ ก็จะมีเฉพาะตัวนี้ก็ต้องไปทำวีซ่าแบบเดียวกันอย่าไปทำที่ด่านนะ